ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางเราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมารีวิวเรื่อง The Ministry of Ungentlemanly Warfare ก็เป็นหนังจากทางกาย ริชชี่ที่ถ้าสมมุติคุณพูดถึงกาย ริชชี่ก็จะนึกถึงพวก lads mate น่าจะแบบมีความ British ที่แบบโอ้มีถ้าสมมติใครชอบดูหนังนักเลงแล้วก็วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญก็คือคุณเช็คเตอร์นะครับ
ครับผมเซกเตอร์ครับ ขออนุญาตไม่เปิดหน้านะครับผมก็ตามนี้เนี่ยแหละฮะ
The Ministry of Ungentlemanly Warfare ก็เป็นหนังสงครามที่เล่าเรื่องราวของกลุ่มคนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่พลิกผัน ประวัติศาสตร์ของสงครามโลกครั้งที่ 2หลังดูจบผมถามคุณเช็คเตอร์ก่อนแล้วกันว่ารู้สึกยังไง
แอคชั่นดีฮะมันมากครับ
เมื่อกี้ผมเห็นคุณหลับนะ
นิดนึงครับเพลียๆแมปแมป
<laughs> ต้องบอกว่าหนังเรื่องนี้ที่อังกฤษไม่เข้านะไม่รู้ทำไม ที่อังกฤษ
ก็น่าจะเข้าใจได้อยู่แล้วฮะ
ไม่ที่อังกฤษที่แคนาดาสองประเทศนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่เข้า หลังดูจบสำหรับผมผมรู้สึกว่านี่มันเป็นหนังที่แบบเฮ้ยมันใช้ได้เลยนะถ้าสมมติใครแบบ คาดหวังหนังแอคชั่นที่แบบมันอะเรื่องเนี้ยคือแบบมันจริงๆนะเราได้เห็นแบบฉากแอคชั่นที่แบบยิงปืนแบบมันสนั่นหวั่นไหวอะคือยิงทีอะมันต่างจาก Impact ที่เราเห็นในเรื่อง Civil War ยังไม่ดู Civil War ใช่ป่ะ
ผมยังไม่ได้ดูครับผม
ไปดูซะก็ Civil War เนี่ยมันเป็นการสื่อว่าแบบการเกี่ยวกับการ violence ที่ ผลเสียของการใช้ปืน
ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นการเรื่องเล่าเรื่องราวระหว่างอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งมันก็พอเข้าใจได้ก็คืออังกฤษปะทะกับ
ครับ
นาซีเท่ากับเยอรมันสำหรับผมแล้วถ้าสมมติเป็นคนที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์มาก่อนผมเชื่อว่าน่าจะอินได้เรื่องนี้ไม่ยากนะแล้วก็เรื่องนี้ครับผมก็ต้องบอกก่อนว่า
ใช่ครับ
เรื่องนี้ไม่ใช่หนังที่ไม่เป็นมิตรสำหรับคนที่ไม่เคยศึกษาประวัติศาสตร์ไม่ได้ตั้งใจเรียนประวัติศาสตร์เรื่องนี้พอดูได้ไม่ได้แบบถามว่าคุณงงไหมอ่ะคุณเช็คเตอร์
ก็มีงงๆอยู่บ้างครับแต่ก็พอทันอยู่ครับ
ใช่ใช่มันพอคำไปได้แล้วก็เรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นหนังกาย ริชชี่เพราะฉะนั้นมันจะมีบทพูดที่แบบค่อนข้างเยอะ มันอาจจะมีแบบช่วงน่าเบื่อนิดนึงมีอาจจะมีแบบช่วงง่วงเหงาหานอนเพราะว่าเป็นบทพูดที่แบบ เน้นแต่บทพูดอ่ะน่าจะเข้าใจนะคือเน้นแต่บทพูดพูดไปเรื่อยๆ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 เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย
ครับ
มันช่วงมันอาจจะ เรารู้สึกแบบหมดแรงในการฟังอ่ะหมดแรง
ครับ นิดหนึ่งฮะ
ข้อเสียสำหรับผมแล้วอย่างที่ผมบอกบางช่วงมันอาจจะแบบดูแล้วแบบง่วงๆไปบ้างใช่มันมีแบบง่วงๆบ้าง
พูดเยอะเกินไป
แล้วก็ผมรู้สึกว่านี่มันเป็นหนังแอคชั่นที่เอาจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้แบบสำรวจทุกที่ทุกทางเกี่ยวกับแบบสงครามมันเป็นแค่เหตุการณ์เดียวอารมณ์ประมาณแบบดันเคิร์กอ่ะ แต่ว่าเรื่องนี้ถ้าสมมุติให้พูดตรงๆอ่ะถ้าสมมุติคุณคาดหวังว่าแบบเฮ้ยจะไปดู
อ๋อ
Inglourious Bastard ก็คือไอ้ที่เขาพูดใน บทสัมภาษณ์อะแต่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่นะครับ เรื่องนี้ไม่เชิงเลย ไม่เชิงเป็น Inglourious Bastard เลยของเควนติน มันเรื่องที่จะเล่าแตกต่างกว่านั้น Inglourious Bastard มันเหมือนกับสเกลเล็กกว่า เรื่องนี้ไปไปมาๆตอนแรกผมก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะอยู่ในสเกลแบบเล็กๆมั้งไปไปมาๆเฮ้ยสเกลใหญ่นะใช่ป่ะสเกลใหญ่นะเราได้เห็นแบบ
ครับ
ฉากเรือรบอ่ะ
ระเบิดประมาณนั้นนะฮะ
ระเบิดแบบระเบิดเถิดเทิงระเบิดฐาน คือ ต้องบอกก่อนว่าถ้าสมมติใครคาดหวังแบบมาดูเอามันอย่างเดียวอ่ะมันอาจจะมีบางช่วงที่แบบเฮ้ย ทำให้คุณง่วงได้ แต่สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าบางช่วงอย่างที่บอกไปมันอาจจะมีช่วงไม่น่าติดตามบ้าง มีบางช่วงที่พอไม่ได้ใส่แอคชั่นลงไปอ่ะมันรู้สึกแบบจืดจืดแบบเรารู้สึกง่วงอ่ะ
อืม
แต่ว่าอาจจะมีแบบบางฉากที่แบบมันเวอร์ไปบ้าง
อืม
มันเวอร์ไปบ้าง ยอมรับว่าแบบเรารู้สึกแบบเวอร์กับหนังเราว่าบางช่วงนะ แล้วก็มันไม่ได้สำรวจแบบเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่าง ในเรื่อง มันเป็นแค่ส่วนเดียว อาจจะต้องศึกษาประวัติศาสตร์มานิดนึงครับ มานิดนึง
ใช่ฮะ
แล้วก็ผมรู้สึกว่าตัว ละครอ่ะ เราได้เห็นมิติแบบนิดเดียวอ่ะ มันเป็นตัวละครที่เหมือนกับมองในมุมทีมโดยรวมอ่ะ เป็นหนังที่ถ้าสมมติใครคาดหวังว่าแบบเอ้ยบทมันจะ ดำดิ่งไปถึงแบบ อดีตของแต่ละตัวละครแบบ Rebel Moon Rebel Moon อ่ะ ดูหรือยัง
เรเบลมูนยังไม่ได้ดูเลยครับ
อ่ะไปดูซะRebel Moon เนี่ย มันจะมีฉากหนึ่งที่แบบ เราจะต้องมานั่งกินข้าว แล้วก็เข้าใจมุมมองของแต่ละตัวละครปูมหลังของแต่ละตัวละคร
อืม อืม
ซึ่งเรื่องนี้ไม่มีนะ ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
ไม่เรื่องนี้คือแบบ
ไม่มีครับ
มึงลุยเลย มึงลุยเลย อารมณ์ประมาณแบบ Suicide Squad
อืม
คือแบบลุยเลย แต่ว่ายอมรับว่าบางช่วงมันอาจจะดูแบบ เราไม่ได้รู้สึกแบบตามตัวละคร แล้วก็เอาใจช่วยตัวละครแบบรายตัวมากขนาดนั้น
ครับ
เรารู้สึกแบบตามบางตัว แต่ว่าบางตัวแบบโดยรวมเราไม่ได้รู้สึก ตัดมาที่ข้อดีกันบ้างแล้วกันนะครับ ฉากแอคชั่นยอมรับว่าแบบ
ดีมากๆมันจริงๆฮะ
มัน จะเราได้เห็นแบบมือเปล่า
ครับ
ยิงปืน แล้วก็แบบโยนระเบิดมาครบ แล้วก็มีแบบยิงแบบทางไกลด้วย
ธนูครับ
คือเรื่องเนี้ย ถ้าสมมติคุณเล่นเกม เราจะได้เห็นแบบเกมstealth mode
อืม
มี stealth mode แบบถ้าสมมติคุณเล่น Call of Duty มาวงเล็บ Call of Duty ในช่วงสงครามโลก ไม่ใช่ Call of Duty Modern Warfare มันคนละยุค อันนี้มันยุคแบบสงครามโลก เราจะได้เห็นแบบ ฉากแอคชั่นที่ผมก็ไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ยมันไม่น่าจะสเกลใหญ่ขนาดนี้ แล้วแบบเฮ้ยมันสเกลใหญ่อะแล้วก็ดนตรีประกอบในเรื่อง ผมก็รู้สึกว่าทำออกมาได้ดี ด้วยสเตจของกาย ริชชี่ที่ยังมีแบบดนตรีเท่ๆเหมือนเราได้เห็นแบบตัวละครเอาเท่ และซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากครับ พาเราไปอยู่ในสถานการณ์นั้นจริง ๆ คือมันอารมณ์ประมาณแบบ Call of Duty บางช่วง ผมก็อยากเห็นนะว่าแบบเอ้ยกาย ริชชี่ไปทำหนังแบบจากเกมจากแฟรนไชส์บ้าง แต่ผมก็เข้าใจว่าแบบ
อ๋อ
เขา ยึดอยู่ในแนวนี้ดีแล้วครับดีแล้วแต่ว่าผมอยากให้เขาแบบเฮ้ยทำหนังแบบปังๆบ้างไอ้เป็นจุดเสียดายไม่ได้เป็นข้อเสียนะแล้วก็ผมรู้สึกว่าการตัดต่อคือมันยังรู้สึกแบบเอ้ยมันยังมีสไตล์กาย ริชชี่อยู่ตรงนั้นถ้าสมมติใครชอบก็ชอบเลยใครไม่ชอบก็ตามนั้นครับ
ผมเองครับเป็นคนที่ ยิงธนูอยู่แล้วอันนี้บอกตามตรงแล้วก็ ในเรื่องเนี่ยมันมีฉากบางฉากที่ยิงธนูด้วยซึ่ง ผมมันก็ไม่รู้ว่าธนูมันจะแบบ ทำลายล้างได้ดีขนาดเนี้ย
เราฉากนี้จะนึกถึงไอ้ Tomb Raider <laughs> โอ้นึกถึง Tomb Raider เฉยเลยสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเป็นฉากแอคชั่นที่มันจริงๆยอมรับว่าถ้าสมมติคุณดูความมันเรื่องนี้จัดให้เลยแต่ว่ามันจะมี
ความมันเต็ม10ฮะ
เอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้รู้สึกแบบโหดแบบโหดเวอร์
อืม
แบบ Inglourious Basterds ผมรู้สึกว่ามันโหดแบบกำลังพอดี ถามว่ามันไหมแบบมันแบบอิ่มไหมอิ่มไหม
อิ่มฮะอิ่มครับ
อิ่ม แล้วก็
อิ่มเลยอ่ะ
นักแสดงสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าเล่นดีทุกคนนะเราได้เห็นแบบตัวละครที่แบบมาเท่มาเท่เอาเท่เราได้เห็นแบบการ
ครับ
act แบบ British อะ British you know man British
อืม
British เราได้เห็นแบบฉากแบบนั้นแล้วเราได้เห็นแบบการพูดแบบ lads quit คือเรารู้ว่าแบบเอ้ยนี่หนังอังกฤษเว้ย แล้วเราก็ได้เห็นนักแสดงที่มารับบทในเรื่องนี้ทั้ง เฮนรี่ คาวิล ไอซากอนซาเลส รวมไปถึงอลันริชสันที่เพิ่งรับบทในเรื่อง Reacher นะครับเป็นการแสดงที่ จะดูเอาเท่นะผมก็รู้สึกว่าเฮนรี่ คาวิลอ่ะพอมาอยู่ในมือของกาย ริชชี่ในการกำกับอ่ะผมรู้สึกว่ากาย ริชชี่รู้วิธีการดึงศักยภาพของเฮนรี่ คาวิลออกมาให้ดูเท่ ออกมาให้ดูเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาสามารถเป็นเจมส์บอนด์ได้เลยนะแล้วก็ มันก็มีมุกตลกที่เป็นสไตล์ของกาย ริชชี่ที่มีผสมแบบความกวนประสาทเข้ามาด้วย ถ้าสมมติใครคาดหวังว่าเรื่องนี้จะเป็น เจมส์บอนด์นะครับก็เตือนไว้ก่อนเลยว่ามันไม่ใช่นะ มันเป็นเรื่องราวที่สร้างขึ้นมาของตัวเองแล้วก็เน้นไปที่กลุ่มทหารซะมากกว่าเพราะว่าเจมส์บอนด์เนี่ยมันเน้นไปที่ตัวละครแบบบุคคลคนเดียวมันมีแต่ว่าถ้าสมมติคุณคาดหวังเข้าไปดูแบบจุดกำเนิดของเจมส์บอนด์มันไม่ได้แบบ สื่อถึงเจมส์บอนด์ขนาดนั้นนะเอฟเฟกต์ในฉากทำฉากใหญ่ๆผมรู้สึกว่าก็ทำออกเนรมิตออกมาได้ดีนะ
แอคชั่นใช่ครับ
แบบระเบิดก็ดูสมจริงดี ผมรู้สึกว่ากาย ริชชี่ช่วงหลังอะเวลาทำหนังแบบสงครามอะไรพวกเนี้ยเขาทำได้ดีนะเน้นไปที่ความสมจริงแล้วก็ คือ CG เราก็ยังไม่รู้ว่าบางฉากใช้หรือเปล่า บางฉากก็ใช้นะแต่ว่าใช้เมื่อตอนจำเป็นเหมือนเขาเน้น practical effect แล้วก็ทำให้ตัวหนังมันดูมันดูสมจริงแล้วเราเข้าถึงได้จริงๆครับก็ระบบเสียงก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากครับเราได้เห็นการยิงกันสนั่นหวั่นไหวที่แบบเอ้ยมันเว้ยก็ถ้าสมมติให้ใส่เรื่องนี้เป็นสมการเลขก็
ครับ
The Ministry of Ungentlemanly Warfare เท่ากับ 7 ประจัญบานของไทยนะแล้วก็บวกกับ Inglourious Basterds นิดหนึ่ง แล้วก็บวกกับ In the Heart of the Sea นิดหนึ่ง แล้วก็บวกกับ เหมือนจะเป็น Darkest Hour แล้วก็ มีสไตล์ของ กาย ริชชี่ใส่อยู่ในนั้นด้วยครับ โอเค สรุปแล้วนี่ก็เป็นหนังแอคชั่นที่แบบมันจริงๆ แต่ว่ายอมรับว่าบทอ่ะมันอาจจะดูเบาบางไปนิดนึง
ใช่ครับ
คือยอมรับว่าบทมันอาจจะไม่ได้แบบเข้มข้น มาก สมมุติว่าใครดูประวัติศาสตร์มา ก็พอจะอินได้อยู่นะ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้คนไม่ดูประวัติศาสตร์มา ก็อาจจะงงๆแบบหลงๆในช่วงแรกๆหน่อย
แต่ก็ยังพอตามได้อยู่ครับ
ใช่ใช่ใช่แต่แบบพอตามได้ ผมรู้สึกว่าก็ทำออกมาได้อิ่มแอคชั่นอิ่ม แต่ผมรู้สึกว่าบางช่วงมันอาจจะดูแบบยืดๆไปนิดนึง แล้วสมมติแบบปรับตรงนี้ แล้วก็ยังมีสไตล์ของกาย ริชชี่ที่มีมุมกล้องบทพูดที่แบบมีความ British British man British แล้วผมรู้สึกว่าก็ถือว่าทำออกมาได้ดี
<laughs>
สนุก
สนุกสนุกเลยครับ
เชิญฝากช่องทางได้เลยครับ
ก็ของผมก็ Chapter The Boy Channel นะครับส่วนใหญ่ก็ทำเกี่ยวกับเกมแหละครับแต่พอมาช่วงหลังๆนี่ก็ทำพวก บล็อกบ้างอะไรบ้างก็ตามนี้เลยครับขอบคุณมากครับ
โอเค ก็ The Ministry of Ungentlemanly Warfare ฉายแล้ววันนี้
ใช่แล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์
ในโรงภาพยนตร์ครับ
ครับผม
โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ
หมาแกะหนัง
ก็ คนนึงยิงธนู ถือปืน ยิงธนู ปิ้ว